สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้งครับ แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่จังหวัดลำพูนเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับ เราอยู่ที่จังหวัด เชียงใหม่ครับตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ แปลงนี้ก็เป็น ที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงอยู่ในเขตชุมชนของตำบลน้ำแพร่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาแปลงที่ครับ เข้ามาจากถนนใหญ่ ด้านหน้าก็จะมีบ้านหลังใหญ่ ล้อมรั้วไว้หมดแล้วครับสำหรับบ้านด้านหน้า แปลงนี้เพื่อนบ้านนี่ล้อมรั้วหมดรอบด้านครับ เป็นรั้วอิฐบล็อกด้านข้างจะเป็น รั้วลวดหนามเหลือแต่ด้านหลังครับที่เป็นแนวไผ่นี่ ยังไม่ได้ล้อมรั้วครับ แปลงนี้มีไฟฟ้ามีประปาหมดแล้วนะ สามารถต่อใช้ได้เลยครับ อยู่ในเขตชุมชนใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่ครับ สำหรับที่แปลงนี้ ภายในแปลงที่ก็จะมีต้นฉำฉาขนาดใหญ่ นี่ครับ ต้นฉำฉาขนาดใหญ่หนึ่งต้น แล้วก็จะมีต้นหางนกยูง ต้นอินทนิล ค่อนข้างร่มรื่นครับสำหรับที่แปลงนี้ ที่แปลงนี้เนื้อที่สองไร่พอดีเป๊ะเลยนะครับ สวยครับ เดินทางไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้าไม่ไกลจากตัวเมือง ถ้าท่านใดมีครอบครัว ลูกกำลังเรียนอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่หรือกำลังที่เราทำงานอยู่ในเชียงใหม่นี่ก็สามารถมาซื้อ ที่แปลงนี้ปลูกบ้านได้เลยครับ เดินทางไม่ไกล แปลงนี้อยู่ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอหางดงห้ากิโล อยู่ห่างจากแมคโครหางดงสิบกิโลเมตร และอยู่ห่างจาก ห้างโรบินสันแอร์พอร์ตสิบสามกิโลเมตร ห่างจากสนามบินเชียงใหม่สิบสี่กิโลเมตรครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆภายในแปลงที่ครับ เนี่ยสามารถนำรถเข้ามาได้ตรงจากแปลงข้างหน้าเข้ามาเลยครับ เข้ามาปุ๊บก็เจอกับแปลงที่ เลาะบ้านหลังข้างหน้าเข้ามา ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เมตรครับ ตรงจุดนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังแปลงที่ครับ จะเห็นวิวดอยสุเทพนี่ครับ พอดีวันนี้เมฆหนานิดนึงเลยทำให้มองเห็นได้ไม่ชัด แต่ก็ยังพอเห็นลางๆอยู่ครับ มีดอยสุเทพเป็น background แล้วก็จะมีต้นฉำฉาขนาดใหญ่ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ครับ สำหรับที่แปลงนี้ ก็เป็นที่ที่ถมแล้วครับ สามารถมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลย จะสร้างบ้านหอพัก ได้หมดครับ อพาร์ตเมนต์ได้หมดครับสำหรับแปลงนี้ ส่วนด้านหลังของแปลงที่นี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของแนวต้นไผ่ มีไม้ยืนต้นแซมอยู่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นลำเหมืองแล้วก็เป็นทุ่งนานู่นครับ ถ้าเคลียร์ตรงนี้โปร่งๆนี่ เห็นวิวนานี่สวยเลยครับ ท่านใดที่ชอบแบบว่า ดื่มด่ำกับธรรมชาตินี่แปลงนี้ ตอบโจทย์เลยครับ ใกล้เมืองเชียงใหม่ด้วย นี่ครับมีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยวนะครับ แปลงนี้เนื้อที่สองไร่ท่านเจ้าของตั้งขายไว้สิบล้านบาทครับ ไร่ละห้าล้าน ท่านใดสนใจก็ทักมาตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า อาร์ตครับ ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูล จากในแพลตฟอร์มอื่นนอกจากใน YouTube คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property เหมือนกันครับ สะกดเป็นภาษาอังกฤษ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิป ที่ดินแปลงสวยๆต่อๆไปของเรา ขอบคุณครับ